ปูมันล้วนเปื่อย
นี่เหรอต้นเรียนบ้าน
เนี่ย เสียบเงี้ยนักเดียว
มึงเล่นบอลเขาหรือไหม ไอ้เล่นบอลโลก
มึงเดินดีๆนะ
เนี่ย
นี่วะ
เนี่ยเนี่ย
กินเลยกินเลย
อะ
ไปดูบนด้วยไหม
อะไรนะ
ไม่นะมันมีรุ่นนี้ด้วย
น้ำของเราไหม
เอารถดำบรรทุกกับเอง
ตักแก้วมาด้วย
ฟังเร็ว
มาด้วยเยอะติดนั่นเลยนะ
บรรทุกไอ้ดูมันเกี่ยวกี่เกี่ยวกินไงไอ้นั่นเออ
พ่อจนชิ้นแน่นาน
หมอเล่นไม่ได้กู ครั้งนี้ท้องครั้งนี้นึก บุกลังมาบันโพงเลยนะ
เอาตัว
บุกลังมาบันโพงเนาะไอ้ใครมันขี่ไม่มะ
ไอ้ใกล้มาแล้ว
ไอ้ใครน่าจะมาป่วยเดี๋ยวเกินอะไรกี่เลยตรง
มาพุดมาพุด
อะไรอะพี่ อะไรอะ
มาพุดกินได้ไหม
ฮะ เก็บเก็บต้นกินในต้นดีกว่าไม่ไม่เอาไม่ได้กู
กินได้อยู่
โรโรหนาวไม่ได้
ตกช้ำเนี่ย
เดี๋ยวเที่ยวเลย
เอ้พี่เอาไปปลูกกันได้ต้นมังคุด
คือว่าเลี้ยวมันเนี่ยผู้
แม่งถึงนาซางที่พักนะแค่นี้
เออแต่กระถางขึ้นมันเลย
ไม่ได้ ตามสมัยมันไม่ด้วยหรอกไม่ได้
บางคน
ตอนไหนมึงเร็วเดี๋ยวนี้
อยู่เนี่ย
แต่ทางขึ้นมันไม่ค่อยมีนะ
ทางขึ้นต้องมีสองเมตรซึ่งเทศบาลมันแม่ทางได้นะ
โอ้
ใช่เอาขึ้นมาเลยนะเสียได้อยู่เลย
ไอ้
นู้น
ทานเหมือนเขาทัก
ไอ้นู่นเรียนเพื่อเรียนบัตรเรียนนะ
อันนี้เรียนใช้ไม่ได้
ป่านนี้ขึ้นมาทำน้ำงายอ่ะเดี๋ยวมองยังเป็นแบตเตอรี่มันเร็วนะ
สายสว่านเบ็ดสว่านมี
เครื่องมือ เออ
กูอยากเรียนก็ได้
แต่เรียนบัตรมันกินไม่ได้เหรอ
เอ้าเรื่องมาต้องมาแล้วก็จะเรียนเรียน
พี่เรียนบัตรกินไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่ได้มันโอ้นะ
ทำไมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เรียนบ้านเรียนมันเนื้อไม่ดี
เรียน เรียนไม่ดี
อ๋อ
รู้มันเลยเรียนมันแล้วมันมันรู้มันแล้วตอนนั้นนั่นน่ะ
ขูแน่ดอ
ตอนนั้น ไอ้รักมันแบกค่ายมันยังรู้เลยอ่ะ
นะ
หน้าบอกกูน้องค่ายวันนั้น วันนั้นไปวันนั้นเป็นต้องเก็บปลา
นู่นต้นเรียนแกของพี่เนาะ
เรียนอย่างหมาเลยอ่ะเออ
เรียนบ้านของพี่นั่น
มึงอย่างหมาได้เลยนี่กูกันนั้นนี่เนาะ
ฮะ
เรียนอย่างหมาอยู่เลยอ่ะ
โอ้อย่างมาได้หลายที่โอ้ มันยังมาได้หลายที่
งั้นพี่เอาของเขา
ไม่ไอ้ ของมันเพิ่งเหลือมันเนี่ย ของมันเพิ่งเหลือเพิ่งเหลือมต้นไงมัน
<laughs> อะไรนะ
เรามาได้หลายที่ก่อน
หมาของเขานะ
ไม่
มาพุดทุกคนคนมา
มังคุดไอ้มังคุดนัวมังคุดข้าวอยู่เลยเนาะ
ไม่วันนั้นกูว่าที่โซ่คือคือโซ่คือเรียนมันแล้วมันตึงมันมันตึงเอาไปให้กูเกลา
เงินเรียกว่าบอกกูเอาเป็นเส้นเลยดีกว่า
อะไร
ไอ้สากัน
ใช่
เอาบันไดเป็นเส้นเลยว่าบอกกู
พูดจริง บ้าไม่ใจมั้ง
อืมสี่พันสี่สองพันเลยว่าได้
อ๋อขอบขอบแค่ได้ไหน
นี่เรามาแกะกินตรงนี้
บายแบบใส่กันเลย
นู่นนะ
เก็บในทุกมั่วโตยืน
แกะตรงนี้
ฮะ
ตายเป็นวัน
เอามาแกะกินตรงนี้ตรงนี้สวยนะน่ะเหรอ ในเหลียว
เรียนโบราณของจริงเลยนะ แต่วันนี้ตัวเด็กบ้านในปล่อยนุ่นแต่การนี้ไง ฮะ ไอ้ใครอะ
มันขึ้นรถเลยเฮ้ย เดี๋ยวไม่เอาชวนเพื่อนมาเฝ้าตัวนา
ไม่ชวนไอ้ไอ้สางมา
มาอ้วนเลยวะ เออบอกว่ากูอ้วนขึ้นมากว่าเออนี่จักเรียนแล้วเนี่ย
ทุ่งอ่ะมาไม่ใช่นะ
มึงเอาได้ยากมึงเหลาได้มึงเนี่ย
เออไม่ออกมาเลยเดี๋ยวประกูด
นี่ครับดีนี่เดี๋ยว โอ้เช้านี่นี่ต้องเดินดังเนาะ
เออ เออ
ตาลาวว่ายิ้วลงมามึงตัวใหญ่ขนาดนั้นดอ
โอ้ นี่รถนี่
ไอ้หัวรถไป
อ่าดีนะ
นี่แบบนี้ไปที
ใส่มันของข้าสั้นเนาะ ข้าสั้นที่ข้าสั้นหลัก
เนี่ยนี่นี่นี่กอไปนี่
เออ
นี่นี่กอไปนี่
เอาเลยนี้
เออพุดไปไหนเนี่ยอ่าเดี๋ยวทุ่งไม่เอามา
อืม
พูดตั้งไว้ก่อนแน่ <laughs> ข้าลบข่อยมายิ้ว
อืม
เออปนานขึ้นขึ้นแน่นอน
นี่ กูไม่รู้ได้เพื่อว่าเรียนได้เรียนดีไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวกูบอกเออ กูตั้งไว้นี่ก่อนเดี๋ยวข้ามานี่
ถุมเลยนะผลเนื้อไม่เนื้อไม่ดีแมวไปค่ายนะ
ใช่เคยเอาบ้าเสียถือมั้ย
ยิงเหรอ
ใช่เลยนะ
เนี่ยเยอะแบบนี้นี่นี่แบบนี้
เออเป็นนั้นด้วย
เออ
เป็นนั้นด้วย
ไม่หลัง
เออเป็นนั้นด้วยนะ
อันนี้มันขึ้นเองเหรอไม่ได้เอามาปลูกเหรอ
คือเป็นนั้นด้วย
นี่เอง
ไอ้ไก่ยี่เหรอ
นี่เอง
พอแล้วผีส่องต้นพ่อเดี๋ยว
ฮะ
เวลาอีไปคอยเอาพอกลัวว่ามันมันนี่หนาว ลองเอาไปปลูกก่อนเลย
เวลาที่ไปมันคอยขึ้นหนาว
เออมาเอาตีนึง
เออ อันนี้ส่งไว้พอปลูกก่อนไงพออยู่นู่น
ครับ เฮ้ย
เอาส่องต้นก่อนพอเสียดาย กลัวมันไม่รอด
เออเป็นนั้นด้วย
ปล่อยตั้งไว้ ปล่อยส่องต้นบ่
เนี่ยนี่ไม่ใจได้เลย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 
นะ โอเค
ไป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 
ถือไว้นะ
เขากันครบครบตัวเนี้ย
ถือ
เออ
พี่พรยิงกล้วย
กูแบบตัวได้กูกลัวเลยเหรอ
ไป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 
เออ
แต่มันอยู่ไม่นานาดนนะ
ถอนถอนถอน มันครบมาแล้ว เลี้ยมันไปเลี้ยไป
กวนกวน
ไปเร็ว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 
นี่ลูกเล็ก
มันครบไหม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แต่ทางอยู่ไม่ครบมึงเหรอ
ครบครบครบเนี่ย
ครบแล้ว
ไปเร็ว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  คนนี้มาไม่ใช่เลย
ได้ชั่วโมงพอดีเลยคลิปนี้
ปนั้นใช่ไหมที่มีว่านใช่ไหม
เออนี่นี่ โอ้ตอนนี้ลุย
น้ำต้นนี้เลย
นั่นเหรอ
ไม่เอา
เอาพอมาพอมากินเลย
มา
ปอกปอกเลย
มึงดูว่าลอยขนาดไหน
หาพอเถอะ
เอาเอานี่
เอาตัว
เอาเถือะ
ไอ้
ตอนนี้ลอยตอนนี้ลอยเยื่อมเชือกอุ้ย เราเดี๋ยวเอาบนน้ำออกไปกลับบ้าน เข้าบนก็ไป ไปเร็ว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 เข้ามาเดี๋ยว
เอา ทำวิดีโอเรียบร้อยอย่าอย่าปักกูด
ไอ้แบบนี้นะไอ้นี่ก็ชุกแล้วไหมนี่
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ไอ้นู้น นี่ก็ชุกเลยวะ
ไอ้นั่นก็มันไม่ค่อยมีเยื่อนี่
มึงลองแกะที่หัวกูแล้วเร็วเยื่อมันบื้อ
ฮะ
ไม่ใช่กูตีนเหมืองไว้เลย
อืมหอมร้อยนะแต่ว่าอันนี้
อืม
โอ้ยแม่กู ฉับร้อยกู
เออมึงทำให้เอาหม้อยกโอ้นี่
โดเอ้ย
<laughs>
โดนเลยนะ
นี่กิน เอามึงยากกว่านี้นะ
ได้กินไหมเนี่ยยัดแม่
หันล่อแล้วมึงในคลิป
ไม่รู้ ได้ฝัดกับพี่ไหมกูวะ
มันพอล้นหรือเปล่ามันไม่ออก
โอ้เหยื่อ
อืม
มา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 
<laughs> ได้กินไหมไอ้เถือก็เรียนไม่เป็น เจ้าของส่วนปอเอง
ไอ้น้องกินแต่ตอนเลยกูไปเถอะ
ฮะ
กินแต่ตอนเลย
มากูด้วย
เออ
กูลังมือน้อยๆโอ้
โอ้โหเหรอ
มันล้นเนอะ
ไม่อยู่นี่
เด็ดได้เลยเด็ดได้เด็ดเด็ด
อ๋อต้นเน็ตเอา
นั่นนะ
ปีหน้าเรามาไหมนะมาทำคลิปไหม
กินได้นี่นะวะยี่
เอาโปะเลย
ดอกแข้งอ่ะ
มันผัดที่ต้นข้างหลังต้นไง ไม่เอาเอาจ้ะ
หมดมาแล้วเนี่ย
นี่มันพึ่งรถนะเดี๋ยวมันพอยาเถอะ
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เห็นนานอยู่โลกขึ้นนะนะ
อุ้ยอยู่อยู่มันสวยนะ
ไม่เห็นนานอยู่โลกขึ้น
อืม กินร้อยแล้วนี่กินร้อยเยอะมาตอนนี้ เถือะเถือะนั่น
พี่ก้อนเอามากินเลย ไอ้กูกินวะกูลองกินวะ
นี่ไง
นี่นี่กินนี่ดู
นี่
เอาไป
นี่มันเปล่าเลยมัน ตังในมือตังมาตุกคนเลย
ดูข้างหลัง
อ๋อ
ยกยกกองกันปะ อุ้ยเนื้อมันเยอะนะ
อืมเนื้อหนาตอนนี้ตอนข้างบนนะ
เดี๋ยวลอยใกล้ก่อนกู
ได้เหรอ
สั่นนั้น นวลร้อยแน่
นี่เดี๋ยวเละมันนะ
นวลร้อยแน่ กูรอตั้งนานแล้วอ่ะเถอะ
เดี๋ยว รุงรถมันแกยานิด
แต่มันกินดีนะมันไม่คม
อืม
เอาไว้นั้นนะมันจะคมเนี่ยไหมเปลือกมันบางดีเนาะ
โอ้ นี่ ดูนี่ได้กดด้วยมา
โกกูตัวมัน นี่มึงอยู่ไหนแล้วป่านนี้วะมึงไม่ติดต่อเลยเหรอ
เธอ มาอยู่มาอยู่
มา อืม
มันนกไปกันนะนี่
ให้มันเนื้อมันกินมันไข่มันทองอะนะ เนื้อมันหมา
อืม เนื้อมันมัน
ถ้าอยากน่าเรียนบ้านในเตาเนียนไม่ค่อยเป็นเน็ตล้อต้นไม้ไหน
อืมมันนิดเดียวนี่
เออ
พังงามันกิโล
ก็ค่อยหลุดกระดูนะ
อืม นี่เอ๋ถือไหม มันมันเลิกมันใจได้ยุ่ง
ตัวเรียนนู้น
กูมาควัดมึง
แน่นั่นมั้ย
ไปมามาแล้วไอ้ฮะ
กูมาควัดได้ตายแม่
เฮ้ยพอจะต้องเที่ยวนะ
อย่าไปมีนี่เห็นไหม
นี่ใช่บนหลังรถนะ ไปไปไปหลังมาแล้วมา
ผมโอ้โห นี่ไม่ไม่กลัวขึ้นได้นะ
อืม
วักกันนี้นะวัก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 ไอ้มันแล้วก็
ไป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 
ขุดหน่อยน้อย
ไม่ทำเป็นวังร้อนทำเป็นวังแล้วทำไฟดี
เออ
น่าหวานหน่อยน้อยนะ
ทำวัง
ไป
ทำวังนี่ก็ได้นะ ทำไฟทำไฟนี่ทำไฟทำไฟไม่
เออไอ้หมวกเอา
ไม่ต้องพูดมือกล้องนะ มันให้พูดอยู่ที่ ที่ไม่ไม่ไม่
นี่นี่ นี่ไปเลย
แน่ไม่รู้
เออ
ไม่เอา
โตไปเลยไปเลย
รอมึงอะนะ แน่พักกูด
นี่ไงนะมันเอาไปแล้ว
โอ้ แน่เอา
มันเอาลบดู
ลบอีกชาติ
อืมอีสานบ้าน
มานะ
ปากกู
เรา
โดโดหน่วยโดหน่วยนะกันนะ
ดู
อ่า
เราอีสานบ้านเรา
เอาเดินตรงกันไปเลย โอ้ขึ้นบนเอา
เราไม่นับเองนี่
คุณช่วยเลยเยอะๆดิสามล้อไปอ่ะ
นี่นี่ไปครับเลย
มาเดี๋ยวมันมากูนี่
ไม่เคยนะ
เนี่ย
นั่นก็ได้ครับ
ไอ้นู้นงานบางวันน้ำไม่ไหวดอกเดี๋ยวนี้กินน้ำเหมือนไม่ก็
น้อยนี่กินได้ไหมนี่ น้อยนี่มียุ่มมียุ่มไหม
เฮ้ยยุ่ม
หน่วยนั้นไม่ได้
เอ้ยยุ่ม
ไม่มียุ่มเหรอ
หน่วยดังไม่ได้
ตัดไม่เลย
มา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 คนนั้นเนาะ
ไปอย่างคน
เจ้าของ <laughs> เจ้าของบ้วนผ่าน้ำลัดเลย
เอา
ได้แค่ไหมได้แค่ไหม
แกะน้อย
แค่รับเลย
cái này bon ngọc véo หน่วยนั้นเลย
เจอ อะไรพวก
ไหนเอา
หน่วย
ตรงไว้นั่นนะ
อะไรมาทางนี้นะแม่นู้น
หน่วยเดียวหน่วยเล็กกัน
โอเค
หน่วยใหญ่แต่ไหนว่าทำได้
ไม่แล้วมันคือนั่นคือ ดูเดี๋ยว กูเจ้าเถือเอาไว้ดูแล้ว
เดี๋ยวที่เที่ยวกูน่าเธอเนี่ย
มันอยู่ในจนในไปจ้างมากันนะ
มึงบาบอลแม่มึงบามึงแม่บอลตาย
อะไร
เอา
โอ้อย่างอยู่
ไอ้ไปเชิญด้วยนะไม่ได้
ไม่ได้เตะกันวะ
แต่มันกินไม่ร่อยเหรอ
ช่วยหน่อย
มึงเก่งเลยกับเพื่อนนี่เบ้นักเลย
ใครนี่ตัวนี้ใครดอกแหววไว้ไม่ได้ดอก
ใครมาดิ แต่งตัวมาท่านไหนเบิร์แล้ว
เออนี่นี่นี่
มันรู้แล้วว่ามันต้องมาส่วนแต่งตัวแบบนี้
ใครอะ
ยังมาเข้ามา
เด็กไปตีดาวไปลุกขึ้นรถเลยไปก็เด็ก
บ๊อบอย่างบ๊อบเลย
ฮะ
อย่างบ๊อบเลย
ไม่จดเพื่อนมากันนะไป
ไอ้แผล
นั่นนะ
ถ้าพูดเอาไปมันต้องหัวเลยมันเอาเถอะนี่ต้องมีต้นกันนี่
เนี่ยลูกเนี่ย <laughs> อยากรู้จังลูกเล็กๆนี่
ยาว
อ๋อมีลูกพุ่นเลย
เออนั่นปะนั่น วันนี้
นี่เอาไปกันเลย
ตัดตัด
ตัดตัดไอ้นี่ปะนี้
ปุ๊บ
ตัดแล้วก็ส่งไปเลยใช่ไหม
จ่าย เอาให้ได้เน็บไอ้นั่นฟองน้ำมัน
อ๋อมันดูดน้ำไว้นะ
เออ
เออ
นี่ได้ไหมหนุนนี่
เนี่ย แน่ด้วย
นานเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามาขึ้นมาวันนี้แล้วเร็วเร็วเร็ว
นะใครเอามากันใครใครทุกดอกใครทุกไอ้ได้หิว
มาเลย
นั่นน่ะ เตรียมตาแล้ว
นี่ยุบลงมามันเลยหนูนี่เนาะ
เออนั่นน่ะดิบสไลด์นั่น
นี่ต้นเลี่ยนเลยนี่
เรียน
สวยต้นใหญ่เลย
ไอ้จุกไอ้จุกไหมนี่
เรียนนี่เรียนเรียนโบราณ
เกือบมันขึ้นไปเอ๊ะ ต้นหนอมึงไหม
นั่นน่ะเด่นเขานั่นน่ะ
เนี่ย
นั่นน่ะเด่นขึ้นไปบนดู
อืม
ไอเดียทางตีนนั่นน่ะ
เออนั่นน่ะสตีไม่ตั้งเสียขึ้นไปบน
ไอไอที่ไม่ทางอ๋อไอที่ทางเรื่องของใครละ เราอย่าไปตาม โอ้ รอดไม่รอดเสือ
เออเหยียดแม่มันเป็นเบ้
เดือดช้าๆนะ
สไลด์ลงหยดขึ้นด้วย
โดจินขนาดนี้เลยไม่น่าคบเลยมึง
เฮ้ย เฮ้ย นายเห็นนายกันอยู่นี่
เออ กันไว้หน้ากันปันเนียวอย่างมับเลยคือใช้ได้เลย อันนี้เหรียญพันนะนุน
นั่นเลยพันไอ้นี่ไอ้ ฉันนี่
ตอนนี้นะ
เนี่ยนะ
แล้วแล้วมึงปล่อยพัดเลยมึงมึงมึงตัดอ่ะ
อะไร
เรื่องรูป
เนี่ย
ส่วนแก
ส่วนส่วนเราด้วยส่วนไปเย็บถึงนึง
ไม่หน้าดินเหมือนเนี้ยเนี่ย
ยังไง เนี่ย
พักเมียงบ่ได้เก่งอันเนี้ยนะ
เยอะนี่
ต้นนี้อยู่ดีนะ
อ่า
มันไม่ร่นตายต้นน้ำไปร่นข้างหลัง
ใช่
หมดปีเว้ยวางไงดีนะ
ปวกเบอร์ หมดพื้น
ไอ้มันคูไหมนะ
ฮะ ดู
นั่นน่ะส่งสับไปมันคือหนักรถมาแล้วเห็นไหมนั่นดีกิ้งลงน้ำตกกันกูเลย
ไม่รอด
เอ๊ะอะไรบ้าง ลอยมาเลยเหรอวะ นั่นไม้ ลอยทิ้งวะเนี่ยเนาะทิ้ง
ต่อเคียวนะมาเคียว
นั่นน่ะไม่
เออนะไม้เกี่ยว
มาอยู่
โอ้ย
ไหมเกี่ยวไหมเนี่ย
เอาได้หมดเลยนี่
เออ
ก็สามฟักที่เราเถอะ
เอาสับโดสับฟัก
หมักหน่อยหมักหน่อย
กูกินคนเดียวเว้ย
วันนั้นวันไหนว่าว่าเกี่ยวมาได้แล้วเนาะ
แต่วันน้ำหัวเด้อ
โอ้ยนี่แหละอรรถรส
นี่ มึงตัดตอนเลยเชื่อกูเหรอ
ปลาโคลุยปลาโคลุยดึงกดดึงกดอ่ะ
ได้ไหมหนู
ดูอ่ะเหมือนหัวใจดูผมใหญ่ดูดูผมตึงว่ะ
เนี่ย
โอ้ยปล่อยนะมันไม่ค่อยเอาเออนะเออไม่ค่อยเอานะปล่อยเหี้ยวไปเลย
นี่ เอ๊ะมันไม่น่าทึ่งเนาะ
ไม่จริงอะไรจะ
รอ
เสียเวลา
เอาไม่เอา
ไม่เอาเถอะมึงช่วยเขาเลย
นี่นี่เกี่ยวนี่
อ๋อ ไม่พื้กูถ่ายวิดีโอไว้แล้วมึงได้รู้อายุเป็นพื้
เออนั่นแหละ มุนมุนมุนก่อนมุนก่อน
มายาวเลย ตัดตัดไป
จับมุนก่อน
ไม่
กลางแล้ว นั่นนะกลางตรงนั้นเดี๋ยววะ กลางช่วยอยู่
อันนี้มุงออกนี่ อันนี้มุงออกดีอ่ะ รู้รู้โตไม่เอาเอาแต่มุงนี้
นี่ที่ค้างอยู่ว่าไม่ได้เอาเทียน เดี๋ยวใครมึงซอยค้างซอยค้างก็ ต้องให้เจ้าของตีซอยเองแล้ว
อืม
ไม่ร้อยวันนี้
เราจะมันคลางกันนะ ใช่ไหม
อ่า กุหลาบ
นี่เฉียดหลักงูพอนะ
เดี๋ยวเสี้ยวเสี้ยวเหมือนกันเดี๋ยว
เฉียดหลักงูวิ่ง
เลยได้จะได้
ไม่ต้องเอาเลยเฉียดหลักงูพอ
ไปแน่เถอะ
เอาดูโต๊ะ
ให้ดีอะมึงกลมย้อนกิ่งโดไปถึงโดของนั่นแหละ เนาะปัดดังบักเนาะ
ลาวตุลาว
น่ะมีเลือดไอ้นู้น
ฮะ
มีเลือดเลย
โอ้ยมันนู่นไปไกลนู่นเนาะ นู่น
อืม
ตอนนั้นไปไกลเนาะ
อืม
นู่นลงน้ำตก
มีเลือดเลย คงไม่เชื่อทำได้แล้วอยู่ค่ายแล้ว
ใช่เลยนั้นไอ้โดที่เป็นบ้าซื้อนั่นเหรอ เดี๋ยวครบด้วย เออ
อันนี้ได้ชะนุดตั้งแต่ดูเลยหนูนะเปลือง
ชะโนดไอ้ ไม่ใช่ชะโนดไอ้นั่นนะไอ้ ชะโนดกุดเขี้ยวอะ ก็เหมือนชะโนดนะเนี่ย
ก็เหมือนชะนุดเลย
ชอบปกกอเหรอ
ซอบบอก
อะไรโกนกงเซียว
นี่นี่นี่ชะ ชะแลงชะแลง
อ๋อโอเค กงเซียว
ไปดูไปนี่เลยพักพูดเดี๋ยวต้นเลยเดี๋ยว
มันตังแล้วนี่เมื่อกี้
นี่ไง
มีหมอโอ้นั่น
กูถืออยู่
เฮ้ย เดี๋ยวเดินมาได้ตอนนี้กันนะ
เรานำไปก่อนไป
เก็บปัดเฮือเลย
เออไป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 
เดี๋ยวต้นเดือดไปได้กินได้เยอะเดี๋ยวกูว่า
แล้วกลับบ้านไม่เร็ว
นี่เดินดีๆนะช้าๆนะ
เออใช่ใช่ ใช่ด้วย
ทุ่งไว้ น่าน่าเก็บตัวนั้นนะ ตอนนี้ ตอนนี้เรื่องข้าวก็
พอในห้อง
เอามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องก่อน
ล้างหน้ามือ
อืมพอได้โฮปอี
ไม่กี่เดินป่าที่ดูกี่ไปเที่ยวป่า
ใครกับกูเว้ยกูไม่ได้ไปกู
ไอ้โอ้ไอ้เดือ
กูไม่เคยไปเหรอ
สามปี
นี่ไปนี่ไปเขาเดินกันแป๊บเดียวเพราะมันเดินเดินสามสี่ชั่วโมง
ตอนนี้ เหยื่อมันข้าวเดี๋ยวตอนเนี้ย
นั่นไอ้ข้างบนน้ำมันมัน
นี่
นั่นข้างบนน้ำมันวะ
มันเบี้ย
ไอ้ที่ค้างอะ
เหยื่อข้าวตอนนี้อืม
ตอนนี้คือตอนไหนตอนนี้
เออกินนะ เนี่ย
ได้เยอะเลยวะ
เอาวะมึง
เอาวะ
โอ้โหฝ่าไม่หมดดูนี่
เหยื่อข้าว
อุ้ยไปโอ้ไป ได้ ไอ้ส่วนเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเขามากันนั่นดูเนี่ยฟังดูฟังดู
ดูข้างบนดูต้นก็ไอ้น้องนั่นนะ
ไปทางนี้หรือไปทางไหน
ไปทางดู
ทางนำไปทางขึ้นใช่ไหม
เออทางเคลื่อน ส่วนก็ยัดไอ้น้องนั่นนี่
อืม
ส่วนก็ไอ้
ไอ้ดีบูไอ้
อืม
วันนี้ไปหนังกินนั่นกันนะ
ว่านมาละ
อืม
คมนิดนิดเหรอ
อืม
อืมไม่คุ้ม